สวัสดีจ้า เลิกงานมาเมื่อยๆ เนาะพี่น้อง ได้ตำบักหุ่งมา โอ้ย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ได้ปลาแดก จ้ำปลาแดกคือสิมีแฮง น้ำลายแตก บ่ได้ตำดอกมื้อนี้ เฮ็ดงานมากะเมื่อยแหละ ซื้อเอา ตำแบบลาวๆ เลย มีกะปูนำ ตำแบบลาวๆ บ้านเฮา ข้าวปุ้น น้ำลายแตก น้ำลายแตก เฮ้ย พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ชิมก่อน กินข้าวกับหยัง กับหยังก็บ่แซ่บดอก สู้ตำบักหุ่งบ่ได้จักอย่าง สู้ปลาแดกปลาร้าเฮาบ่ได้จักอย่างดอก อาหารหรูๆ ก็สู้ปลาแดกบ่ได้ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มัก โอ้ย เว้าไปน้ำลายแตกไป <laughs> มาเด้อ รสชาติแบบอีสานบ้านเฮาเลย ปลาแดกเพิ่นก็สินัวๆ แหน่ เพราะว่าน่าสิปลาแดกบ้านเฮาเนาะ น่าสิบ่แม่นปลาแดกขวดนะ โอ้ย ใส่ช้อนมันก็บ่แซ่บคือใส่มือพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อ อยู่บ้านเพิ่นป้อนข้าวลูกเนาะ ก็สิใส่คำใหญ่ๆ เอิ้นว่าคำตาเหลือกว่าซั่น มีแฮงคัก แซ่บ